สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะสำหรับเด็กๆ น้องๆป สาม นะคะคุณครูก็จะได้เขียนคำสั่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนนะคะ วันที่ให้เรียบร้อยนะคะ โดยเขียนด้านหลังสมุดของนักเรียนนะคะ ไม่ต้องเขียนด้านหน้านะ เราพลิกไปข้างหลังสมุดนะคะอ่าแล้วเราก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนว่าแบบทดสอบการวัดนะคะ ซึ่งครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูในด้านล่างข้อที่สิบแล้วนะคะ ให้เรียนดูตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสมุดเลยนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อแบบทดสอบการวัดน้ำหนักนะคะ แล้วเขียนข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอบไม่ต้องลอกโจทย์หรือคำสั่งใดๆนะคะ ก็อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะให้รูปมานะคะ นักเรียนก็ดูจากภาพนะคะว่า ควรจะตอบเป็นกี่กิโลกรัม กี่ขีด หรือตอบเป็นกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ ก็ให้เรียนมาเขียนข้อหนึ่งแล้วก็ตอบ สมมุติอ่ะนักเรียนได้ห้ากิโลกรัมหกขีด หรือห้ากิโลกรัมหกร้อยกรัมนั่นเองก็เขียนไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องลอกโจทย์หรือคำสั่งนะคะ จะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ทีนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ย ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะอ่า นักเรียนก็เขียนตอบแล้วก็เติมตัวเลขเข้าไปนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัม หน่วยเป็นกรัม อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดเนี่ย คุณครูก็จะมีตัวเลือกมาให้นะคะ ก็จะมีเครื่องชั่งอยู่สี่ประเภทนะคะ มีเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งน้ำหนักตัว เครื่องชั่งสองแขน แล้วก็เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะนำเนี่ยสี่เครื่องชั่งเนี่ยมาใส่ในช่องว่างอ่ะ อย่างเช่นข้อที่สี่ถ้าต้องการชั่งน้ำหนักตัวของเพื่อนเนี่ย เราควรใช้เครื่องชั่งใดนะคะ ถ้าเรียนคิดว่าเป็นเครื่องชั่งสปริงนักเรียนก็เขียนตอบตเครื่องชั่งสปริงได้เลยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด อ่าสี่ข้อคือข้อสี่ข้อห้าข้อหกแล้วก็ข้อเจ็ดนะคะ สุดท้ายค่ะคำสั่งที่สามนะคะ ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำว่าหนักกว่าหรือเบากว่า เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ หนักกว่าหรือเบากว่านะคะ ก็จะมีช่องว่างให้เติมนักเรียนก็ตอบได้เลยค่ะว่า ข้อนั้นหนักกว่าหรือเบากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ขอให้เรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ขอให้ได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ